CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่สะอาดสะดวกปลอดภัย พร้อมจำหน่ายแล้วใน Catch five Shop สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Catch five กับรายการ Catch five ไอ ที มาพบกับผมก๊อฟ Catch five ที่จะมาแนะนำเทคนิคด้านไอทีสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ วันนี้เป็นหนึ่งเทคนิคกับการใช้งาน iPhone ครับ กับวิธีการแชร์ Wi-Fi จาก iPhone โดยที่ไม่ต้องบอกรหัสผ่านนะครับ ให้คนที่ต้องการแชร์เนี่ยให้รู้นะครับ เราสามารถแชร์ได้ง่ายผ่าน คิว อาร์ Code นะครับ ซึ่งบางคนอาจจะยังไม่ทราบขั้นตอนตรงนี้ เพราะบางครั้งเนี่ยเวลาเราไปนอกสถานที่อย่างเช่น ไปร้านกาแฟแล้วต้องการแชร์ Wi-Fi ให้เพื่อนนะครับ หรือให้คนในครอบครัว แทนที่เราจะต้องมานั่งบอกชื่อ Wi-Fi เกาะตรงชื่อนี้นะ รหัสผ่านนี้นะครับ บางครั้งเนี่ยคนอื่นอาจจะได้ยินเขาก็แอบมาใช้ของเราด้วยนะ ซึ่งอันเนี้ยเราสามารถแชร์ผ่าน คิว อาร์ Code แค่เอากล้องมาสแกน แล้วก็เชื่อมต่อได้เลยนะครับ ซึ่งขั้นตอนตรงนี้ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนจะไปชมครับ ฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเราด้วย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการแชร์ Wi-Fi จาก iPhone โดยที่ไม่ต้องบอกรหัสผ่านครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับวิธีการแชร์ Wi-Fi จาก iPhone โดยที่ไม่ต้องบอกรหัสผ่านครับ เป็น คิว อาร์ Code นะครับ เผื่อเราไปร้านกาแฟหรือใครที่เรารู้จักนะครับ อยากต้องการขอแชร์ Wi-Fi นะครับ เราก็สามารถใช้งานฟังก์ชันนี้ได้นะครับ ง่ายๆครับ ผ่านสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เริ่มต้นก็คือมาที่แอปรหัสผ่านครับ รหัสผ่าน iOS สิบแปด จะเป็นรหัสผ่านนะ ถ้าเกิดไม่เจอนะครับ ให้กดค้นหาครับ แล้วก็พิมพ์คำว่ารหัสผ่านนะครับ พิมพ์คำว่ารหัสผ่านนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ password นะครับ อ่ะ แล้วกดไปที่แอปนี้ครับ แอปรหัสผ่านนะครับ กดเข้าไปเลยครับ เมื่อเรากดเข้ามานะครับ ก็จะมีรหัสผ่านทั้งหมดของเครื่องของเรานะครับ มาที่หัวข้อนี้ครับ ตัว Wi-Fi ครับ Wi-Fi เห็นไหม Wi-Fi ตัวนี้นะครับ ก็คือให้แตะเข้าไปเลยเลยครับ คราวนี้นะครับ Wi-Fi ของเรานะครับ ก็จะมีรหัสผ่านของเรานะครับ ที่เราใช้งานนะครับ คราวนี้เราต้องการแชร์รหัสผ่านอะไรนะครับ ก็คือสมมุติว่าต้องการแชร์ Hotspot ส่วนบุคคลเห็นไหม ก็คือของพี่ก๊อฟเนี่ยจะชื่อว่า ก๊อฟ Catch five นะครับ เนี่ย ดับเบิลยู พี เอ สอง ส่วนบุคคลเนี่ย อันนี้ก็คือของพี่ก๊อฟนะ พี่ก๊อฟก็แค่แตะเข้าไป พอเข้ามานะครับ ก็จะมีชื่อ Wi-Fi นะครับ รหัสผ่านนะครับ มาที่หัวข้อนี้ครับ แสดง คิว อาร์ Code เครือข่ายครับ แสดง คิว อาร์ Code เครือข่ายเห็นไหม แตะเข้าไปเลยครับ เมื่อเราแตะเข้ามานะครับ คราวนี้ก็จะได้ คิว อาร์ Code แล้วใช่ไหม มาดูที่ในตัวของพี่ก๊อฟเนี่ย อันนี้พี่ก๊อฟจะใช้งานผ่าน iPad นะ มาที่ iPad พี่ก๊อฟเนี่ยนะครับ ตอนนี้นะครับ เป็นหน้า iPad นะ เปิดไปที่กล้องครับ คราวนี้พี่ก๊อฟก็สแกน คิว อาร์ Code เห็นไหม แล้วมาสังเกตด้านล่างสุดครับ ด้านล่างสุดก็คือ อ่าเนี่ยฮะ เข้าเครือข่าย Catch five นะครับ ก๊อฟ Catch five นะครับ เห็นไหม มาที่หัวข้อข้างล่างครับ เข้าเครือข่าย ก๊อฟ Catch five นะครับ เข้าเครือข่าย ก๊อฟ Catch five ก็แตะเข้าไปเลยครับ เมื่อเราแตะเข้ามาครับ เข้าร่วมเครือข่าย Wi-Fi ก๊อฟ Catch five เห็นไหมอ่ะ ถ้ากดเข้าร่วมครับ กดเข้าร่วมได้เลยนะครับ นี่แหละครับ ก็คือเข้าร่วมเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ iPad เห็นไหมนี่นะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ในการเข้าร่วม Wi-Fi นะครับ ก็ถ้าเกิดใครนะครับต้องการนะครับแชร์ Wi-Fi เพื่อนนะครับ ก็ลองนำเทคนิคนี้นะครับ ไปใช้งานนะครับ ผ่าน คิว อาร์ Code เนาะ ง่ายๆนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ แต่ก่อนจะจากกันไปครับพี่ก๊อฟมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับที่พี่ก๊อฟใช้เองและอยากแนะนำบอกต่อนะครับก็คือ CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์แท็บเล็ตคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ไอทีต่างๆนะครับที่ทั้งสะอาดสะดวกปลอดภัยนะครับซึ่งต้องบอกว่าโทรศัพท์หรือสมาร์ทโฟนของเรานะครับเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคชั้นดีนะครับเพราะว่าเวลาเราไปไหนเนี่ยเราจะพกไปเหมือนเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายครับเข้าห้องน้ำยังพกไปเลยนะครับมีผลงานวิจัยออกมาแล้วนะครับว่าตัวสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยสกปรกมากกว่าโถส้วมถึงสิบเท่านะครับเราจึงจะต้องเป็นต้องมีหาน้ำยาทำความสะอาดที่ทำความสะอาดฆ่าเชื้ออย่างชั้นดีนะครับปลอดภัยด้วยนะครับอันนี้ก็คือ CLEAN ตอบโจทย์เลยเพราะนอกจากทำความสะอาดแล้วยังสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราได้นะครับทำให้ทำความสะอาดชั้นลึกเลยนะครับมั่นใจได้ว่าปลอดภัยแน่ๆนะครับต่อมาก็คือความสะดวกครับสะดวกก็คือเป็นขวดขนาดเล็กพกพาง่ายมาพร้อมกับผ้าไมโครไฟเบอร์ที่แถมในชุดนะครับวิธีการใช้งานก็แค่ฉีดลงไปในผ้าครับ อย่างเงี้ยฉีดลงไปนะครับแล้วเราก็นำมาเช็ด อย่าไปฉีดลงไปในตัวอุปกรณ์นะให้ฉีดบนผ้าและนำมาเช็ดนะครับทำความสะอาดนะครับเช็ดไม่ว่าจะเป็นหน้าจอทำความสะอาดนะครับหรืออย่างเช่นนาฬิกาก็คือตัวนี้ Apple Watch นะครับอย่างนี้เราก็เช็ดได้ทำความสะอาดได้นะครับสะดวกกันในการใช้งานครับพกพาง่ายน้ำหนักเบาด้วยนะครับและสิ่งสำคัญจุดเด่นของเขาเลยก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับปลอดภัยยังไงเพราะตัวนี้ผลิตจากสารสกัดธรรมชาติ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มั่นใจได้ว่าปลอดภัยกับผู้ใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้งานผู้ใหญ่ที่แพ้ง่ายหรือเด็กนะครับอันนี้เราบางครั้งเนี่ยเราจะให้สมาร์ทโฟนนะครับแท็บเล็ตให้คุณลูกเล่นนะครับเราก็ต้องหมั่นทำความสะอาดใช่ไหมครับนำตัว CLEAN เนี่ยไปเช็ดทำความสะอาดได้เลยนะครับและไม่ต้องกังวลเรื่องของกลิ่นนะครับบางคนเนี่ยเวลาใช้งานสารสกัดธรรมชาติแล้วจะพบว่ามีกลิ่นที่อาจจะรุนแรงนะครับต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมีให้เลือกถึงสี่กลิ่นด้วยกันเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกลิ่นมิ้นท์กลิ่นตัวดอกไม้นะครับกลิ่นซากุระและก็กลิ่น cool water นะครับเราเลือกได้ตามความเหมาะสมนะครับพี่ก๊อฟใช้เองแล้วมั่นใจว่าดีจริงนะครับพี่ก๊อฟเลยนำมาจัดจำหน่ายผ่านแฟนเพจ Catch ไฟว์ นะครับแล้วก็ Catch ไฟว์ Shop ใน Shopee นะครับสามารถไปกดลิงก์ดูด้านล่างได้ครับก็ทุกคำสั่งซื้อนะครับจะเป็นการร่วมสนับสนุนช่องของเรานะครับในการพัฒนาคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยนะครับก็ก่อนจะจากกันไปนะครับอยากขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks นะครับและกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch ไฟว์ ครับ